สวัสดีครับพบกับช่อง Beta Lancia นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการถอดแบตเตอรี่นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเอาน็อตสี่ตัวนะ ออกก่อนนะครับ เพื่อให้ไขควงนั้น สามารถ ดันอีกด้านหนึ่งของช่องใส่แบตนะครับได้ นะครับ หาไขควงปากแบนนะครับ หรือเป็นแฉกก็ได้นะครับ หรือไม้อะไรก็ได้ครับ อ่าทีนี้เราก็ จะดันตรงๆนะ ถ้าดันไม่ออกนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีออกนะครับ ให้ดูตามคลิปเลยนะครับ อ่าอย่างนี้เห็นว่ามันดันดันออกมานิดเดียว คือถ้าดันแบบ อ่าดันด้วยมือสองมือครับ จะไม่มีแรงนะ อ่าบางคนนะครับดึงจนจุก สายไฟนะครับ ขาดก็มีนะครับ อ่า ตรงนี้เราดัน จากในคลิปจะเห็นว่าผมดันนะครับ อ่า ดันยังไงก็ดันไม่ออกนะครับ อ่า ดันนะครับ จะพยายามดันอยู่ ผมก็เพิ่งแกะครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ตัวเจ้าลำโพง อ่า JBL Flip สี่ นะครับ อ่า ตัวนี้เพื่อนฝากซ่อมนะครับ ก็คือเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ โดยสั่งจาก Shopee มานะครับ อ่า เดี๋ยวจะมีคลิปเปลี่ยนแบตนะครับ ก็จะมีคลิปให้ดู นะครับ อ่า ดันไม่ออกสักทีเลย จนค้นพบวิธีนะ อ่า โดยการ นะครับ เดี๋ยวดูคลิปไปเรื่อยๆ อ่า กดกับโต๊ะอย่างนี้เลย นะครับ กดในลักษณะดังคลิปเลยนะครับ ก็คือ เอาไขควงนะครับ ตั้งที่โต๊ะแล้วลำโพงอยู่ข้างบนแล้วเราก็กดลำโพงนะครับ ค่อยๆกดลำโพงขึ้นมา แบตก็จะออกมานะครับ อ่า อย่างในคลิปเห็นแบตออกมาไหมครับ ผมก็คือกดลำโพงลงไขควงทิ่มคาไว้อยู่แล้วก็กดลำโพงลงเลยนะ อ่า มันก็จะออกมาอย่างนี้เลย อ่า ก็คือออกมาแล้ว ต้องใช้แรงนิดนึง แล้ว อ่า โดยไม่เสียหายนะ นะครับ อ่า ก็ทำการออกมาแล้วนะครับ แบต อ่า โดยการนะครับ ย้ำอีกรอบก็คือ เอาไขควงนะครับ จิ้มเข้าไปอีกด้านหนึ่ง แล้วก็กดลำโพงนะครับ ดันลำโพงลงมา นะ ดันอย่างในคลิปเลยครับ ท้ายคลิปนะครับ อ่า นี่ผม